สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือ สรุปชัดๆ คนที่มีประเด็นกับคุณก็จะเอายังไงต่อจากนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศี ถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านหน้าไพ่มันตรงกับคุณ คลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ เราไปดู energy ของคุณและเขาที่ผ่านมา หรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันคะ Two of Chalice พวกคุณเป็นรักแท้ของกันและกันนะ ก็ยังเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน ก็ยังอยากที่จะสร้างอนาคตครอบครัวไปด้วยกัน มีความรักความผูกพันกันมากๆ Two of Wands คือพวกคุณน่าจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันอยู่ในตอนนี้ มันมีการต่อสู้แย่งชิงกันในความสัมพันธ์นี้มากๆด้วยนะ ไม่ลงรอยกัน ไม่มีใครยอมกันง่ายๆ มีความที่จะเอาชนะกันและกันด้วยนะ Seven of Chalice คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา มันทำให้พวกคุณมีประเด็นกัน หรือว่ามีคนเข้ามาไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ หรือไม่เขาก็ยังเป็นคนที่คุณปรารถนา คนที่คุณอยากสร้างอนาคตครอบครัวไปด้วยกัน อยากทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปด้วยกัน Two of Chalice พวกคุณจบกันไปแล้วแน่ๆ บางคนทะเลาะกันมีเรื่องมีประเด็นกัน หรือว่ามีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ เพราะมันมีการต่อสู้แย่งชิงเอาชนะกันอยู่ในตรงนี้ มันทำให้มีการเสียใจผิดหวังมากๆ แต่ก็ยังเสียดายความสัมพันธ์นี้มากๆอยู่เหมือนกัน มันก็เป็นคนที่ใช่ของกันและกัน ยังมีความรักความผูกพันกันมากๆด้วย The Emperor คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆเงียบๆมีอีโก้ เขาจะไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่จริงๆแล้วเขารักมากมายเลยทีเดียว เขาอยากดูแลอยากปกป้องคนที่เขารักมากๆด้วย เขามีความมั่นคงหนักแน่นอยู่มากๆ แต่เขาไม่ค่อยแสดงออกให้ได้รับรู้ความรู้สึกข้างในลึกๆของเขาอ่ะ คือคนคนนี้เขาจีบเก่งแต่ง้อไม่เก่งนะ และในตอนนี้เขามีความมั่นคงเพียบพร้อมที่จะมีครอบครัวได้แล้วนะ ที่ผ่านมาเขาน่าจะยังไม่พร้อม ยังไม่อยากที่จะมีครอบครัว ยังอยากไปเรื่อยๆ ยังมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบอย่างมากมาย แต่ในตอนนี้เขามี ความเพียบพร้อมแล้วนะ เขามีความมั่นคง เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากดูแลใส่ใจคุณ เขาอยาก มั่นคงหนักแน่นกับคุณมากๆ บางคนอยู่ห่างไกลกันต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนก็ได้นะ Two of Wands คนคนนี้เขารอคอยที่จะมาพบมาเจอคุณ เขาจะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งนะ เหมือนพวกคุณจะร่วมมือกันปลูกต้นรักครั้งนี้ของพวกคุณให้ดีที่สุด พวกคุณจะทนุถนอมเอาอกเอาใจกัน จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น คนคนนี้ เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้จริงๆ ที่ผ่านมาเขายังมีความผิดหวังเสียใจกับตัวเองมากๆ ที่เขาทำให้คุณเสียใจ ทำให้พวกคุณมีประเด็นกันในตอนนั้น เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสคุณ เขาจะกลับเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้นะ เขาจะเข้ามาดูแลคุณเป็นอย่างดีในตอนนี้เขารักคุณมากๆ เขาจะกลับเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณ ไม่จากคุณไปไหนอีกแล้วด้วย เขาจะทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ธิดาขอความรู้สึกของคุณด้วยค่ะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในตอนนี้ Five of Wands คุณมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจตัวเอง หรือพวกคุณมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันไม่ยอมกันในตอนนี้ มันยังมีความโกรธยังมีความอยากเอาชนะกันอยู่เลย หรือว่ามีคนเข้ามาไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ของพวกคุณ มีคนเข้ามาวุ่นวายทำให้พวกคุณมีปัญหาทะเลาะกันก็ได้นะ King of Swords คุณก็อยากให้เขามีความชัดเจนมากกว่านี้ ถ้ามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ คุณก็อยากให้เขาเลือก อยากให้เขาตัดสินใจ คุณก็พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาตัดสินใจนะ แต่ในตอนนี้ คนคนนี้เขานิ่งๆเงียบๆเขาไม่ยอมทำอะไร หรือไม่คุณก็อยากให้เขาชัดเจนกับคุณนั่นแหละ คุณก็อยากเฝ้ารอคอยเขา อยากให้เขากลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะเขาคือคนเดียวที่คุณรัก คนคนนี้คือคนที่คุณอยากสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะ Five of Pentacles คุณเศร้าเสียใจที่เขาปล่อยให้คุณอยู่เพียงลำพัง คุณผิดหวังในตัวเขามากๆ จริงๆแล้วคุณก็พร้อมให้โอกาสเขาได้เสมอนะ คุณก็ยังอยากที่จะจับมือร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ไม่มีเขาเหมือนชีวิตคุณขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเหมือนกัน คุณก็ยังรักและคิดถึงเขาอยู่เสมอนะ Prince of Chalice จริงๆแล้วคุณก็ยังรอคอยเขาให้เขากลับมาง้อขอโอกาสคุณ คุณก็พร้อมให้อภัยเขาได้เสมอ ไม่ว่าที่ผ่านมาเขาเคยทำให้คุณเศร้าเสียใจผิดหวังแค่ไหนก็ตาม เพราะคุณรักคนคนนี้มากๆ เขาคือคนเดียวที่คุณรัก เขาคือคนเดียวที่คุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณยังเฝ้ารอคอยเขาอย่างมีความหวังด้วยนะ Ten of Pentacles เพราะคุณรักเขา เขาคือคนที่คุณปรารถนา คนที่คุณอยากสร้างอนาคตครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยกัน คุณยังรักและมั่นคงหนักแน่นกับเขาอยู่เสมอ Knight of Chalice คุณอยากให้เขารู้สึกเหมือนกันกับคุณนั่นแหละนะคะ หรือไม่อ่ะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาขอโอกาสคุณนะ เขาจะกลับมาง้อคุณ จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนเอาแต่ใจไม่สนใจความรู้สึกของใคร คนที่มีอีโก้อารมณ์ร้อนโมโหร้ายอ่ะ แต่ตอนนี้เขาจะกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น เขามีความรักความจริงใจมามอบให้คุณนะ เขาจะเป็นคนอ่อนโยนขึ้น พูดจาดี เป็นคนโรแมนติกมากๆด้วย เขารักคุณจริงๆ เขามั่นคงกับคุณมากๆ พี่ดาขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะ ในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ The Magician เขากำลังวางแผนจริงๆนะ เขาวางแผนอย่างรอบคอบด้วยที่จะกลับเข้ามาหาคุณ เหมือนเขาคิดได้แล้ว เหมือนมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาคิดได้ และเขาตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาหาคุณ คุณตัดกันไม่ขาด สายสัมพันธ์มันเชื่อมกันเอาไว้อยู่เลย ยังมีความรักความผูกพันกันอยู่มากๆ เขากำลังจะกลับมาพบมาเจอคุณ เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแล้วนะ King of Cups เขารักคุณมากมาย ในตอนนี้พวกคุณอยู่ห่างไกลกัน เขาคิดถึงคุณเสมอนะ Seven of Pentacles เขาจะกลับเข้ามาหาคุณแน่นอน เพราะมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆด้วย คนคนนี้เขาก็อยากให้คุณรอคอยเขาเหมือนกัน เขากำลังหาวิธีที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ Temperance เขาก็มองว่าคุณคือคนที่ใช่นะ พวกคุณเข้ากันได้เป็นอย่างดี หรือไม่กลับมาครั้งนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ตัวเองคู่ควรกับคุณ เขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วด้วย และเขามีความรักความผูกพันกับคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณอยู่เสมอนะ เขาไม่เคยที่จะลืมคุณได้จริงๆ เขาคิดถึงคุณอยู่เสมอ เขายังมั่นคงกับคุณอยู่มากๆ Justice ที่ผ่านมาคุณอาจไม่ได้รับความเป็นธรรมในความสัมพันธ์นี้ เขาก็รับรู้ความรู้สึกของคุณเหมือนกันนะ แต่กลับมาครั้งนี้เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณแน่นอน หรือไม่เขาอยากขอความเป็นธรรมกับคุณนั่นแหละนะคะ เขาอยากให้คุณเข้าใจเขาบ้าง ที่ผ่านมาเขาอาจจะตัดสินใจหรือทำอะไรผิดพลาดไป เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขานะ Strength ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาอะไรง่ายๆแล้วนะ เขาจะกลับมาสู้และอดทนมากๆ เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ เขามีความมุ่งมั่นพยายามเป็นอย่างมาก เขาไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรแล้วนะ เขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้ว ไม่ว่ายังไงก็ตาม เขาจะสู้แล้วเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะชัดเจนกับคุณ เพราะเขาชัดเจนกับใจตัวเองมากๆแล้วว่าเขาต้องการคุณ เขารักคุณแค่คนเดียว กลับมาครั้งนี้เขายอมคุณแล้วนะ เราจะไปถามไพ่ทาโร่กัน สรุปชัดๆ คนที่มีประเด็นกับคุณ เขาจะเอายังไงกับคุณต่อจากนี้ ขอให้เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล นางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ธิดาขอชัดๆเลยนะ สรุปคนที่มีประเด็นกับคุณน่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ และเขาจะทำยังไงต่อจากนี้กับคุณนะคะ Six of Wands เขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณ เขาจะกลับมาแต่งงานกับคุณนะ พวกคุณจะผ่านเรื่องราวอุปสรรคปัญหามาด้วยกันได้แล้ว พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแน่นอน มีผู้คนมาร่วมยินดีกับพวกคุณเฉลิมฉลองในงานแต่งของพวกคุณครั้งนี้ด้วยนะ พวกคุณจะมีความสุขในความรักแล้วนะคะ Seven of Cups บางคนมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน จบกันแบบงงๆไปก็ได้นะ ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเลย หรือไม่บางคนมีเรื่องราวจำเป็นที่จะต้องห่างกันไปก่อน ไม่ว่าพวกคุณมีสถานการณ์กันแบบไหนอยู่ในตอนนี้ มันก็มีความเศร้าใจ เสียใจผิดหวัง คิดมากคิดเยอะคิดถึงกันมากๆด้วย มันยังมีความรักความมั่นคงให้กันอยู่เลย Wheel of Fortune โชคชะตาและพรหมลิขิต โชคดีโชคใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ มันถึงเวลาจุดเปลี่ยนของชะตาชีวิตของคุณแล้ว บางคนเฝ้ารอคอยบางสิ่งบางอย่างมาเนิ่นนานแสนนาน ถูกชะตากดเอาไว้อย่างนานมากๆ บางคนเฝ้ารอคอยมาเป็น7ปี9ปีเลยนะ แต่ตอนนี้มันถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณแล้วจริงๆนะ สิ่งที่ดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ King of Wands คนคนนี้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆ เขามีความมั่นคงในหน้าที่การงาน มีความมั่นคงในชีวิตมากๆด้วย เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาจะกลับเข้ามาดูแลใส่ใจปกป้องคุ้มครองคุณ เขาจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนขึ้น เขาจะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง เขาต้องการคุณมากๆ Four of Swords แต่ในตอนนี้มันทำอะไรยังไม่ได้ ยังนิ่งๆเงียบๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คนคนนี้เขาเหงาอ้างว้างเขาคิดถึงคุณมากๆ สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างในตอนนี้ที่มันเป็นอยู่เขาอยากให้มันจบสิ้นลงไวๆ แล้วเขาจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างคุณ Seven of Wands ยังไงแล้วคนคนนี้เขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกนะ เขามีความพยายามมุ่งมั่นมากๆ เขาจะกลับเข้ามาเอาชนะใจคุณ หรือไม่ในตอนนี้เขามีเรื่องราวมีอุปสรรคปัญหาที่เข้ามารุมเร้า ที่ให้เขาได้แก้ไข ให้มันจบสิ้นก่อนที่จะกลับมาหาคุณนั่นแหละนะ เขามีความพยายามมากๆ เขากำลังแก้ไขมันอยู่นะ The Chariot เหมือนปัญหาของเขาสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างในตอนนี้มันกำลังจะจบสิ้นลงแล้วนะ Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วย เขากำลังที่จะเดินทางมาพบมาเจอคุณ พวกคุณอยู่ห่างไกลกันอะยังไงแล้วอะพวกคุณจะได้เจอกันแน่ๆ The Hierophant พวกคุณจะได้คืนดีกันแล้วนะ มันถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพวกคุณมาพบมาเจอกัน เพราะจริงๆแล้วพวกคุณถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายมั่นมาแล้ว พวกคุณคือคู่ครองตัวจริงของกันและกันในชาติภพนี้ มันอาจจะลงเอยกันช้าสักหน่อย แต่มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ พวกคุณจะมีความสุขในชีวิตคู่แล้วนะ จะมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกัน พวกคุณจะให้อภัยกันได้เสมอ ไม่ว่าพวกคุณจะโกรธจะเกลียดกันขนาดไหนก็ตาม มันก็ไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงกันได้ พวกคุณให้อภัยกันได้เสมอ พวกคุณผ่านวิบากมาได้แล้วชีวิตคู่ของพวกคุณจะมีแต่ความสุขความเบิกบานใจ ชีวิตคู่ของพวกคุณมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเลยนะ แล้วมันจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมๆเลย เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น พวกคุณจะมีความสุขกันมากขึ้นแล้วนะ มันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณ จะไม่มีเรื่องราวร้ายๆแบบเดิมอีกแล้ว และพวกคุณจะอยู่ด้วยกันตลอดกาล ไม่มีเรื่องราวที่จะต้องแยกจากกันไปไหนอีกแล้วนะคะ Two of Swords จากเมื่อก่อนเขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา เขาต้องตัดสินใจเลือก เขาเลือกคุณแล้วนะ เขาจะเอาชนะใจคุณ เขามีความชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากๆ เขาจะกลับเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะมาแต่งงานกับคุณนะ Six of Cups การกลับมาของคนรักเก่าของคุณ หรือรักต่างวัย เพื่อนสมัยเรียน คนรักเก่าตั้งแต่อดีตชาติที่พวกคุณหากันจนเจอ พวกคุณจะได้กลับมาพบมาเจอกัน พวกคุณจะได้คืนดีกันนะ พวกคุณจะได้ให้อภัยซึ่งกันและกัน มันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขนะ The World คุณคือที่หนึ่งในดวงใจของเขา เขารักคุณคนเดียวนะ เขารักคุณมากมาย คุณคือคนที่ใช่ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาแล้ว คุณคือคนที่เขาปรารถนา คนคนนี้เขาจะกลับมาแต่งงานกับคุณ เขาจะมาสร้างอนาคตที่อบอุ่นไปด้วยกัน หรือไม่ พวกคุณมีสถานการณ์แบบไหนกันอยู่ในตอนนี้ก็ตาม มันจำเป็นที่จะต้องแยกจากกันไปหรือมีประเด็นกัน ยังไงแล้วพวกคุณเป็นเนื้อคู่กัน เมื่อถึงเวลาที่ใช่ พวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน จะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแน่นอนนะคะ และมันใกล้ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วด้วย เพราะพวกคุณยังรักและเฝ้ารอคอยกันและกันอยู่เสมอ มันยังมีความมั่นคงหนักแน่นต่อกันมากๆ ถ้าพวกคุณเป็นคู่วิบากกัน ก็จะจบกันไปแยกย้ายกันไปแล้วพวกคุณจะได้เจอคู่ครองตัวจริงของคุณ หรือถ้าคุณเป็นคนโสดมันก็ถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่คู่ควรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาเนื้อคู่ของคุณมาพบมาเจอกับคุณแล้วคุณจะมีความสุขในชีวิตคู่แน่นอนคือไม่ว่าพวกคุณมีสถานการณ์กันแบบไหนในตอนนี้ ยังไงก็แล้วแต่มันมาถึงจุดเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณแล้วนะ ชีวิตของคุณมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ธิดามองว่าคุณจะมีความสุขความมั่นคงในหน้าที่การงานและเรื่องความรักด้วยนะคะ ธิดาขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้พวกคุณจะเป็นยังไงกันคะ Love and the Late พวกคุณรักกันไม่มีที่สิ้นสุดไม่ว่าจะผ่านสถานการณ์อะไรมามากมายมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตคู่ พวกคุณก็ไม่ยอมแพ้กันง่ายๆหรอกนะพวกคุณมีความอดทนสู้ไปด้วยกันไม่ปล่อยมือกันง่ายๆ คือมันต้องมีความอดทนนั่นแหละถึงจะไปด้วยกันได้ยาวๆ The Heart of the Method ความใจดีของคุณ มันเหมือนสถานการณ์ถูกสร้างขึ้นมาบางสิ่งบางอย่างคุณก็คิดว่าทำไมคุณต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะไพ่บอกว่าอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคของคุณน่ะมันกำลังจะถูกคลี่คลายไปโดยธรรมชาติคุณไม่ต้องห่วงนะ Physical Touch สัมผัสทางกายมันใกล้ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกัน พวกคุณจะได้สัมผัสทางร่างกายกันมากขึ้นจะได้อบกอดกันจะได้มีความรักความอบอุ่นหัวใจแล้วนะพวกคุณจะมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างมาก Accept การยอมรับในตัวของกันและกันพูดคุยปรับความเข้าใจกัน พวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้เขาจะให้เกียรติคุณ เขาจะยอมรับใน ตัวคุณนะเขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณคนคนนี้เขาจะกลับมาครั้งนี้เขาจะรักคุณมากๆ Promise the future พวกคุณมีคำมั่นสัญญาต่อกันหรือไม่พวกคุณมีการหมายมั่นด้วยกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วว่าพวกคุณกลับมาชาติภพนี้พวกคุณจะกลับมาครองคู่กันอีกครั้ง หรือพวกคุณสองคนถูกหมายมั่นจากโชคชะตาไว้แล้วว่ากลับมาชาติภพนี้พวกคุณเป็นคู่ครองตัวจริงของกันและกัน ยังไงแล้วเมื่อถึงเวลาที่ใช่พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันแน่นอน Embrace การโอบกอด พวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้จะมีแต่ความสุขความจริงใจให้กันมากๆเขาจะกลับเข้ามาดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดี มันใกล้ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาอยู่ครองคู่กันแล้วไม่ต่างกันไปไหนอีกแล้วนะ Regeneration การฟื้นฟูดูแล การปรับจูนเข้าหากัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะยังไงพวกคุณมันยังมีความรักความมั่นคงต่อกันอยู่มากๆ เหมือนต้นไม้อะพื้นดินเป็นลาวาร้อนระอุขนาดเนี้ย ก็ยังสามารถเกิดขึ้นมาได้ มันก็เหมือนความรักของพวกคุณนั่นแหละนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์ของพวกคุณ เมื่อถึงเวลาที่ใช่อะพวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันแน่นอนนะ หยิน พลังงานแห่งสตรีเพศ กลับมารักกันครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายดูแลใส่ใจคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขแล้วนะ เพราะจริงๆแล้วคุณเกิดมาในชาติภพนี้ คุณมีบุญเก่าหนุนนำมาด้วย คุณเป็นคนที่มีบารมี คนที่อยู่เคียงข้างคุณได้อะเขาต้องคู่ควรกับคุณ เขาต้องเป็นคู่แท้จริงๆของคุณ ดวงชะตาพวกคุณมันต้องเสมอกัน ต้องมีศีลเสมอกันนั่นแหละนะ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าเขายังไม่ถึงตรงนี้ เขาก็ต้องไปเรียนรู้ไปผ่านกระบวนการขัดเกลาจิตวิญญาณของเขา ให้เขาคู่ควรกับคุณ แล้วเมื่อถึงเวลาที่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพวกคุณกลับมาพบมาเจอกัน แล้วพวกคุณจะได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยกัน พวกคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะ ชีวิตคู่ของพวกคุณจะมีความสุขแล้วนะ พี่ดามองว่ามันใกล้ถึงเวลานั้นแล้ว Message in about 10 มีข้อความในขวดโหลที่ยังไม่ได้เปิดอ่าน มีบางสิ่งบางอย่างเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณให้คุณได้รับรู้เหลือเกิน แต่มันจำเป็นต้องรอคอยวันเวลา เมื่อถึงเวลาที่ใช่คุณจะได้รับรู้มันเองนะ Action ถ้าจะ take action เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาต้องการคุณมากๆ เขาจะแสดงออกให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากมายแค่ไหน คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา คุณคือคนที่ใช่ เขาต้องการคุณมากๆ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณนะ Release การปลดปล่อย ให้คุณปล่อยวางให้มากขึ้น เรื่องราวที่ผ่านมา พยายามอย่า เอามันกลับมาคิด เอามันกลับมาบั่นทอนจิตใจของเราเลยนะ ปล่อยผ่าน ปล่อยวางให้มันมากขึ้น แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขมากๆ ถ้าพวกคุณ บล็อกกันอยู่ในตอนนี้เขาก็จะกำลังจะปลดบล็อกคุณแล้วนะ เพราะมันใกล้ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแล้ว ทัช ความเชื่อและศรัทธา ในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนา มันอาจจะใช้เวลารอคอยเนิ่นนานสักหน่อย คุณอย่าเพิ่งไปยอมแพ้อะไรง่ายๆนะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่น แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงกับคุณแล้วด้วย Financial and Career พวกคุณมีหนี้ที่ต้องชดใช้กันอยู่นั่นแหละนะ หรือไม่ที่ผ่านมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณไปเรียนรู้หาประสบการณ์ในชีวิตมา เพราะคุณจะต้องผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายแสนลำบากในชีวิตมาก่อน บางคนมีวิบากกรรมที่ต้องชดใช้คืนให้เขาไปก่อน พอคุณผ่านวิบากตรงนั้นมาได้แล้วอ่ะ ชีวิตของคุณมันต่อจากนี้โชคชะตาของคุณมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตของพวกคุณจะพบเจอแต่ความสุขความสมหวัง จะมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยมากๆด้วยนะ Love yourself first ให้แนะนำให้คุณกลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลเยียวยาจิตใจของตัวเอง พยายามอย่าเก็บเอาเรื่องราวที่มันบั่นทอนจิตใจของเรา กลับมาคิดมากคิดเยอะ ให้คุณปล่อยวางให้มากๆ เพราะต่อจากนี้ชะตาชีวิตของคุณมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆนะ มันถึงเวลาแล้วนะทุกคน ที่ดามองว่าอีกไม่นาน ชีวิตของพวกคุณจะพบเจอแต่เรื่องราวที่ดีๆ จะมีความสุขในชีวิตคู่กันแล้ว Release your ex คุณเจอคนที่ใช่แล้วนะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณเพียงเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณได้ตื่นรู้นั่นเอง เพราะจริงๆแล้วคุณมาเพื่อสร้างบารมีให้กับตัวเอง พยายามอย่าคิดมากคิดเยอะนะ คิดบวกเข้าไว้ คิดแต่สิ่งที่ดีๆ อย่าไปยึดติดกับอะไรเลยนะ อดีตที่ผ่านมาปล่อยมันไป เราอย่าไปโกรธไปเกลียดเขาเลย ที่เขาทำให้มีประเด็นกัน ทำให้มีเรื่องราวที่ให้คุณเครียดเสียใจผิดหวังในตัวเขาอ่ะ ให้คุณคิดในทิศทางที่ดีนะ คือเขามาช่วยคุณให้คุณได้ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงขึ้นนั่นเอง และชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความสงบขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ